สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังรับชมการถ่ายทอดสดผ่าน Live Facebook SET Thailand ค่ะ กลับมาติดตามกันอีกครั้งนะคะ เมื่อมีพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรก ทั้งในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เราจะมาเจอกันผ่านสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ ให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงภาพบรรยากาศของการเข้ามาซื้อขายหลักทรัพย์ของหุ้นน้องใหม่กันแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงนี้ทำให้เราต้องเพิ่มความระมัดระวัง ใส่ใจเรื่องการรักษาระยะห่าง และงดเว้นการรวมกลุ่มกันของคนจำนวนมาก เราจึงจัดพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกกันในรูปแบบออนไลน์กันค่ะ และในวันนี้เป็นพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของบริษัท AMR เอเซีย จำกัดมหาชน หรือ AMR ซึ่งจดทะเบียนในกลุ่มเทคโนโลยี หมวดเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ ซึ่งในขณะนี้นะคะที่ฉันจะตัดภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงความพร้อมของผู้บริหารจากทั้ง สาม องค์กรค่ะ ที่จะมากล่าวพิธีเปิดในช่วงเช้าวันนี้ด้วยนะคะ ขอสวัสดีผู้บริหารทั้ง สาม ท่านและขอยินดีต้อนรับค่ะ ซึ่งในตอนนี้พิธีการของเราพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญทุกท่านร่วมแสดงความยินดีและต้อนรับในพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของบริษัท AMR เอเซีย จำกัดมหาชน หรือ AMR ซึ่งในตอนนี้อยากให้คุณผู้ชมนั้นได้ทำความรู้จักกับ AMR เพิ่มเติมผ่านทางวิดีทัศน์ที่จะนำเสนอต่อไปนี้ ขอเชิญชมค่ะ
เมื่อเทคโนโลยีดิจิทัลขับเคลื่อนโลกยุคใหม่ให้หมุนเร็วขึ้น Digital Thailand แผนยุทธศาสตร์พัฒนาชาติ ยี่สิบ ปี ที่มุ่งเน้นการนำเทคโนโลยีมาเป็นพลังสำคัญ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโตในทุกๆด้าน อุตสาหกรรมการผลิต พลังงาน การขนส่ง การสื่อสารและโทรคมนาคม สุขภาพ และการพัฒนาเมือง ประเทศไทยกำลังขยายตัวทางเศรษฐกิจในอัตราเร่ง การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการเติบโตของเศรษฐกิจดิจิทัลจึงเป็นสิ่งสำคัญ บริษัท AMR เอเชีย จำกัดมหาชน ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมออกแบบและเชื่อมต่อระบบ ไอ ที Solution แบบครบวงจร หรือ System Integrator ชั้นนำของประเทศ จากก้าวแรกในการเป็นผู้ออกแบบและวางระบบเทคโนโลยีสารสนเทศให้กับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆ AMR เอเชีย ได้พัฒนาศักยภาพจนสามารถประยุกต์ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆ ให้ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสำเร็จของโครงการที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าด้วยนวัตกรรมที่ก้าวล้ำทำให้ชื่อของ AMR เอเชีย ได้รับความเชื่อมั่นและไว้วางใจจากลูกค้าอย่างกว้างขวาง AMR เอเชีย ประกอบธุรกิจเป็น เอส ไอ หรือ System Integrator แบบครบวงจร ครอบคลุมงานด้านระบบคมนาคมขนส่ง ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ และระบบเทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเมืองอัจฉริยะ ซึ่งทีมวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญของบริษัทจะให้บริการตั้งแต่การออกแบบ การติดตั้ง การเชื่อมต่อระบบ เช่น ระบบไฟฟ้า ระบบเครื่องกล และระบบเทคโนโลยีต่างๆ แบบเบ็ดเสร็จ แบบ One Stop Service ตามความต้องการของลูกค้า งานด้านระบบคมนาคมขนส่ง AMR เอเชีย มีความเชี่ยวชาญการออกแบบติดตั้งระบบคมนาคมอัจฉริยะ ได้แก่ ระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ระบบรถไฟฟ้าขนาดรองแบบล้อยาง ระบบรถไฟฟ้าโมโนเรล ระบบรถไฟฟ้าระหว่างเมือง ซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่ และมีความซับซ้อนในการออกแบบ เพื่อประยุกต์ใช้เทคโนโลยีต่างๆ ให้ทำงานร่วมกัน อาทิ ระบบไฟฟ้า ระบบอาณัติสัญญาณเพื่อการเดินรถ ระบบควบคุมและสั่งการระยะไกล ระบบควบคุมและบริหารจัดการอาคารแบบอัตโนมัติ ระบบสื่อสาร ระบบตั๋ว ผลงานการออกแบบและติดตั้งระบบรางของ AMR เอเชีย เช่น โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว โครงการรถไฟฟ้าสายสีทอง โครงการรถไฟรางคู่ ช่วงฉะเชิงเทรา คลอง สิบเก้า แก่งคอย โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลือง จากความเชี่ยวชาญในการผสมผสานเทคโนโลยีแบบเบ็ดเสร็จ ล้วนเป็นการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆให้เกิดขึ้น AMR เอเชีย ได้ก้าวไปสู่ความท้าทายอีกขั้น ด้วยการพัฒนาและต่อยอดเทคโนโลยี เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆ ระดับประเทศ โดย AMR เอเชีย เป็นผู้ดำเนินการออกแบบติดตั้งระบบควบคุม และบริหารจัดการน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ระบบทำนายน้ำท่วมเตือนภัย และเฝ้าระวังในบริเวณลุ่มน้ำต่างๆ หลายแห่งในประเทศไทย นอกจากนี้เรายังเป็นผู้ออกแบบและติดตั้ง ตลอดจนให้บริการบำรุงรักษาระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด เพื่อการบริหารจัดการสภาพการจราจร เพื่อความปลอดภัยของชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครอีกด้วย โดยเฉพาะเทคโนโลยีเพื่อรองรับโครงสร้างพื้นฐานเมืองอัจฉริยะ หรือ Smart City ที่จะเกิดขึ้นในหลายจังหวัดทั่วประเทศ การเกษตรอัจฉริยะ ระบบพลังงาน และสาธารณูปโภคอื่น ๆ เทคโนโลยีแห่งอนาคตเหล่านี้ ล้วนต้องการนวัตกรรมทางด้านไอทีที่ก้าวล้ำ อันจะทำให้ธุรกิจของ AMR เอเชีย เติบโตไปอย่างไร้ขีดจำกัด ทีมผู้บริหารของ AMR เอเชีย ล้วนมากด้วยประสบการณ์ และเชี่ยวชาญในธุรกิจด้านเทคโนโลยีมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี ด้วยการคิดในวิถีที่แตกต่าง ด้วยวัฒนธรรมการทำงานที่มุ่งมั่น AMR เอเชีย จึงมีการเติบโตของผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง
AMR เอเชีย เราพัฒนาธุรกิจจากการคิดค้นและสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ก้าวต่อไปของเราคือการพัฒนาเมือง และพัฒนาคุณภาพชีวิตของทุกคนให้ดีขึ้น
เพราะความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อชีวิตไม่หยุดนิ่ง AMR เอเชีย เทคโนโลยีเพื่ออนาคตและสังคมที่ยั่งยืน
และที่จบไปนั้นเป็นภาพรวมการดำเนินธุรกิจของ AMR นะคะ ในลำดับต่อไปถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีการสำคัญในช่วงนี้นะคะ ก็คือช่วงพิธีลงนามค่ะ ในโอกาสสำคัญนี้ดิฉันขอเรียนเชิญคุณมารุตสิริโก กรรมการผู้จัดการบริษัท AMR เอเชีย จำกัดมหาชนเพื่อลงนาม โดยในภาพอีกสักครู่นะคะ คุณผู้ชมจะเห็นถึงเกียรติบัตรและโล่แสดงความยินดี สัญลักษณ์ที่แสดงถึงการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ซึ่งทางตลาดหลักทรัพย์ได้จัดส่งไปล่วงหน้าแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญคุณมารุตค่ะ ขอเรียนเชิญคุณมารุตมองกล้องไว้สักครู่นะคะ และขอเรียนเชิญคุณมารุตลงนามได้เลยค่ะ การลงนามในครั้งนี้นับเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์อย่างเป็นทางการของพิธีการในวันนี้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณคุณมารุตค่ะ และนี่คือความตั้งใจของ AMR ในการเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอย่างเป็นทางการในวันนี้ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณคุณมารุตค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ดรภากร ปีตะทวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย กล่าวแสดงความยินดีกับ AMR ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารบริษัท AMR เอเชีย จำกัดมหาชน ผู้บริหาร บริษัทที่ปรึกษาทางการเงิน และผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญ แขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชน และนักลงทุนทุกท่าน นับเป็นโอกาสที่น่ายินดีที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้ต้อนรับบริษัท AMR เอเชีย จำกัดมหาชน ซึ่งใช้ชื่อย่อหลักทรัพย์ว่า AMR เข้าเป็นบริษัทจดทะเบียน โดยจะเริ่มซื้อขายหลักทรัพย์วันนี้เป็นวันแรก ในกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยี หมวดธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ด้วยมูลค่าหลักทรัพย์ณราคา ไอ พี โอ ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท AMR ดำเนินธุรกิจด้านวิศวกรรมออกแบบ และเชื่อมต่อระบบ ไอ ที Solution แบบครบวงจร รวมถึงให้บริการดูแลรักษาและซ่อมบำรุง และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ไอ ที Solution ด้วยความเชี่ยวชาญด้านระบบการเดินรถ และขนส่งมวลชนสมัยใหม่ AMR ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติไทยรายเดียว ที่ได้รับงานเดินระบบเดินรถไฟฟ้าของโครงการขนาดใหญ่อย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสเติบโตตามแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐ และการขยายการลงทุนของภาคเอกชนในหลากหลายอุตสาหกรรม การเข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนของ AMR ในครั้งนี้ จะช่วยให้บริษัทมีฐานทุนที่แข็งแกร่ง เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เพื่อก้าวเข้าสู่การเป็น Total Solution Provider ทั้งด้านเทคโนโลยีคมนาคมขนส่ง พลังงาน เมืองอัจฉริยะ และสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคอาเซียน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ตามพันธกิจที่ได้ตั้งไว้ ผมเชื่อว่าด้วยวิสัยทัศน์และประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีของคุณมารุต สิริโก และคณะผู้บริหาร โดยยึดหลักจริยธรรมและบรรษัทภิบาลที่ดี จะนำพาบริษัทให้เติบโตอย่างยั่งยืน สร้างผลตอบแทนที่ดีแก่ผู้ลงทุน เป็นกลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนโครงการสำคัญของประเทศต่อไป สุดท้ายนี้ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขอขอบคุณที่ปรึกษาทางการเงิน ผู้จัดการการจัดจำหน่าย ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องต่างๆ ที่ช่วยสนับสนุนการเข้าจดทะเบียนของบริษัทในครั้งนี้ ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณ ดรภากร ปีตะธวัชชัยค่ะ และลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ดรวิสิต องค์พิพัฒนกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ ทรินิตี้ จำกัด กล่าวแสดงความยินดีกับ AMR ในฐานะผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่ายหุ้นสามัญ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียน ดร.ภากร ปีตะธวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย คุณมารุต สิริโก กรรมการผู้จัดการบริษัท AMR เอเซีย จำกัดมหาชน คณะผู้บริหารจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย รวมถึงบริษัทหลักทรัพย์ผู้ร่วมจัดจำหน่าย และรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุนของบริษัท AMR เอเซีย จำกัดมหาชน สื่อมวลชน และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของบริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้จำกัด ผมต้องขอขอบคุณบริษัท AMR เอเชีย จำกัดมหาชน ที่ได้มอบความไว้วางใจให้กับบริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้จำกัด เป็นที่ปรึกษาทางการเงิน และผู้จัดการการจัดจำหน่าย และรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุน และนำหุ้นสามัญเพิ่มทุนของบริษัทจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านหุ้น เสนอขายต่อประชาชน จนกระทั่งเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยใช้ชื่อย่อในการซื้อขายว่า AMR ในหมวดธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ตลอดระยะเวลาที่ได้ทำงานร่วมกันกับบริษัท AMR เอเชีย จำกัดมหาชน ถือเป็นบริษัทที่มีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง มีทีมผู้บริหารที่มีความเป็นมืออาชีพ มีประสบการณ์ทางด้านงานวิศวกรรมมายาวนานในการทำธุรกิจ ที่สำคัญยังเป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาล มีการดำเนินงานที่โปร่งใสในการบริหารและการจัดการสามารถตรวจสอบได้ และขอขอบคุณทีมงานทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่ผ่านมาได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการเตรียมความพร้อมในทุกๆด้าน จนกระทั่งทำให้ AMR มาถึงทุกวันนี้ได้ ผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่า AMR คือหุ้นที่นักลงทุนสามารถไว้วางใจลงทุนได้ เพราะ AMR เป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญ เป็นผู้นำวิศวกรรมการออกแบบ และเชื่อมต่อระบบ ไอ ซี ที และ System Solution แบบครบวงจร เป็นบริษัทสัญชาติไทยรายแรกและรายเดียวของประเทศไทย มีศักยภาพในการทำงานเทียบเท่ากับบริษัทข้ามชาติ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาธุรกิจด้วยวิศวกรรม โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมบริหารการจัดการในด้านต่างๆ อาทิเช่น ด้านคมนาคมขนส่งระบบราง การบริหารการจัดการระบบชลประทาน ด้านสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ รวมถึงด้านเทคโนโลยีการสื่อสารเป็นต้น ซึ่งในอนาคตยังสามารถเติบโตได้อีกมาก การเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย จะเป็นก้าวย่างที่สำคัญที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับ AMR ให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับประเทศ ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญช่วยขับเคลื่อนให้บริษัทเติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณ AMR เอเชีย ที่ให้ความไว้วางใจและให้บริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการก้าวย่างที่สำคัญในครั้งนี้ด้วย ในวันนี้เป็นวันแรกที่ AMR เข้าทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ผมเชื่อมั่นว่าด้วยพื้นฐานและศักยภาพของบริษัท จะทำให้หุ้นได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ลงทุนทุกท่าน ขออวยพรให้ธุรกิจของบริษัทเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างมั่นคงตลอดไปครับ
ขอขอบพระคุณดรวิสิต องค์พิพัฒนกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้จำกัด ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน และผู้จัดการการจัดจำหน่ายและรับประกันการจำหน่ายหุ้นสามัญค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณมารุตสิริโก กรรมการผู้จัดการบริษัท AMR เอเชีย จำกัดมหาชน กล่าวในโอกาสที่ AMR เปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียน ดร.ภากร ปีตะทวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ท่านผู้บริหารจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยทุกท่าน ท่านผู้บริหารจากบริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้จำกัด ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน และผู้จัดจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุน รวมถึงบริษัทหลักทรัพย์ผู้ร่วมจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุนของบริษัท AMR สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่รับชมการถ่ายทอดสดอยู่ขณะนี้ ในนามของบริษัท AMR เอเชีย จำกัดมหาชน วันนี้ถือเป็นวันที่สำคัญยิ่ง และเป็นอีกหนึ่งก้าวของความสำเร็จของธุรกิจ เพราะถือเป็นวันที่เราก้าวสู่ความเป็นบริษัทมหาชนอย่างเต็มภาคภูมิ และทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นวันแรก AMR เอเชีย สั่งสมประสบการณ์ในธุรกิจการออกแบบติดตั้งระบบด้านวิศวกรรมอย่างครบวงจรมากว่า ยี่สิบ ปี จนกลายเป็นบริษัทชั้นนำในการออกแบบด้านระบบคมนาคม ด้านระบบสื่อสาร ด้านระบบคอมพิวเตอร์เน็ตเวิร์กแบบครบวงจร ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราทุ่มเทปฏิบัติงาน พัฒนาองค์กร ความรู้ด้านเทคโนโลยี เพื่อถ่ายทอดออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ และเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ให้แก่สังคมและประเทศมาโดยตลอด เพื่อพัฒนาคุณภาพและความเป็นอยู่ของผู้คนมากว่า ยี่สิบ ปี สุดท้ายนี้ ผมขอขอบคุณตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ที่ได้จัดพิธีในการต้อนรับบริษัท AMR เอเชีย จำกัด มหาชน ในฐานะสมาชิกใหม่อย่างอบอุ่น ขอขอบคุณบริษัทหลักทรัพย์ทรินิตี้จำกัด ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน และผู้จัดจำหน่าย และรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นเพิ่มทุน รวมถึงบริษัทหลักทรัพย์ที่ร่วมจัดจำหน่าย และรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นเพิ่มทุนของบริษัท AMR เอเชีย ทุกบริษัท ขอขอบคุณนักลงทุน สื่อมวลชน ผู้ค้า ผู้มีส่วนได้เสีย ที่ให้ความสนใจและต้อนรับ AMR เอเชีย เป็นอย่างดี ขอขอบคุณ ผู้บริหาร และพนักงานของบริษัท AMR เอเชีย ที่ร่วมดำเนินการและ นำมาซึ่งความสำเร็จณวันนี้ขอขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณคุณมารุตสิริโกค่ะ และในช่วงนี้ดิฉันจะขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์เป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของ AMR ซึ่งผู้บริหารที่จะร่วมในพิธีเปิดช่วงนี้นะคะ ตอนนี้ทุกท่านรอประจำอยู่จากองค์กรของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามที่เห็นอยู่ในภาพณขณะนี้ค่ะ ภาพด้านบนเฟรมสดจากทาง AMR นะคะ คณะผู้บริหารจากบริษัท AMR เอเชีย จำกัดมหาชน ดิฉันขอแนะนำ ดร.พรชัย ด่านวิวัฒน์ กรรมการอิสระ กรรมการ และประธานกรรมการสรรหาและพิจารณาค่าตอบแทนค่ะ คุณมารุตสิริโก กรรมการผู้จัดการ คุณธงชัย จิรัฐิติพันธ์ รองกรรมการผู้จัดการสายงานบัญชีและการเงิน รวมด้วยผู้บริหารจากบริษัทหลักทรัพย์ Trinity จำกัด ดร.วิสิต องค์พิพัฒนกุล กรรมการผู้จัดการค่ะ และผู้บริหารที่จะร่วมสั่นระฆังที่สัญลักษณ์ First Trading Day ได้แก่ คุณวิวัฒน์ นิติสุนทรางกูล รองกรรมการผู้จัดการบริษัท AMR เอเชีย จำกัดมหาชนค่ะ เฟรมด้านล่างจากซ้ายไปขวานะคะ ดิฉันขอแนะนำผู้บริหารเพิ่มเติมค่ะ คุณแมนพงษ์เสนานรงค์ รองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เฟรมกลาง ดร.ภากร ปีตธวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และคุณสุทางคนศิลป์ กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ Trinity จำกัดค่ะ ซึ่งในตอนนี้เรายังรอสัญญาณอยู่นะคะ และบัดนี้ได้เวลาที่ AMR พร้อมเปิดการซื้อขายแล้วค่ะ เรามาให้สัญญาณพร้อมกันเลยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอแสดงความยินดีกับบริษัท AMR เอเชีย จำกัดมหาชนค่ะ ด้วยราคาเปิดตลาด แปดบาทยี่สิบ สตางค์ และล่าสุดปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทางบริษัท AMR เอเชีย จำกัดมหาชนนะคะ ในช่วงนี้ขอเชิญผู้บริหารทุกท่านมองกล้องที่ภาพอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ให้ทางทีมงานนั้นได้เก็บภาพแห่งความประทับใจนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ราคาของ AMR เอเชีย จำกัดมหาชนก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ บวกประมาณ สิบเจ็ด จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความประทับใจของทาง AMR นะคะ ที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ขอขอบพระคุณผู้บริหารทุกท่านด้วยนะคะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะ จะตัดภาพไปทางผู้บริหาร AMR เอเชีย จำกัดมหาชน ให้ได้กล่าวกับทางผู้ลงทุน รวมถึงผู้ที่สนใจกับการลงทุนในหุ้น AMR ในวันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งราคาหุ้น AMR นั้นก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ จากราคา ไอ พี โอ หกบาทเก้าสิบ สตางค์ ในตอนนี้ขอเรียนเชิญคุณมารุตค่ะ
ครับ ผมมารุต สิริโก ขอขอบคุณตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ที่ให้การต้อนรับ AMR อย่างอบอุ่น ผมในฐานะผู้บริหารสูงสุดของ AMR เอเชีย ให้คำมั่นที่จะนำพาศักยภาพของบริษัท และประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีของบริษัท เพื่อสร้างความเติบโตของธุรกิจ และการเติบโตของประเทศ เพื่อนำมาซึ่งความสุขของสังคมของประชาชนอย่างยั่งยืน ท้ายที่สุดนี้ ผมขอให้คำมั่นที่จะสร้างผลตอบแทนให้กับผู้ลงทุนอย่างยั่งยืน และปฏิบัติงานในนามของ AMR เอเชียด้วยธรรมาภิบาล ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณคุณมารุตสิริโกค่ะ ทั้งนี้ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและบริษัท AMR เอเชีย จำกัดมหาชน ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่วันนี้ได้มาร่วมแสดงความยินดีในโอกาสพิเศษนี้ ครั้งต่อไปจะเป็นบริษัทไหนที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ อย่าลืมติดตามผ่านแฟนเพจ Facebook ของ SET Thailand วันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านและสวัสดีค่ะ
AMR เอเชียเป็นผู้นำด้านการออกแบบ หรือเราเรียกว่า System Integrator เราเป็นผู้ออกแบบระบบขนส่งสาธารณะ การออกแบบติดตั้งระบบรถไฟฟ้าในเมือง รถไฟฟ้าแบบโมโนเรล รถไฟฟ้าแบบไร้คนขับ และออกแบบติดตั้งระบบสื่อสารสำหรับท่อแก๊สธรรมชาติ ระบบบริหารจัดการน้ำของประเทศ เราเป็นผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับด้าน ไอ ที Solution ต่างๆ และให้บริการเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรักษาแบบครบวงจรในลักษณะของสัญญาระยะยาวการระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ครั้งนี้เป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้กับบริษัทเพื่อรองรับการขยายธุรกิจ และจะเป็นการสร้างโอกาสในการหาพันธมิตร และทางเลือกธุรกิจใหม่ๆ เพื่อสร้างความเติบโตของธุรกิจอย่างยั่งยืน